พระศรีเจริญองค์ศักดิ์สิทธิ์ ผ้าลายขิดเลอเลิศ แหล่งกำเนิดนักปราชญ์ มรดกชาติป่าดงใหญ่ งามวิไลหนองสามขา ปวงประชาใฝ่ธรรม อำเภอหัวตะพานมีตำบลทั้งหมด แปด ตำบล แปดสิบห้า หมู่บ้าน ได้แก่ ตำบลหัวตะพาน ตำบลคำพระ ตำบลเค็งใหญ่ ตำบลหนองแก้ว ตำบลโพนเมืองน้อย ตำบลสร้างถ่อน้อย ตำบลจิกดู่ และตำบลรัตนวารี มีพื้นที่ทั้งหมด สี่ร้อยสิบสี่จุดห้า ตารางกิโลเมตร หรือ สองแสนสี่หมื่นหกพันสองร้อยยี่สิบห้า ไร่ มีพื้นที่การเกษตร หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบแปด ไร่ คิดเป็นร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ทั้งหมด เป็นพื้นที่ปลูกข้าวทั้งหมด หนึ่งแสนหกหมื่นหกพันหกร้อยสี่สิบเก้า ไร่ คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบหก ของพื้นที่การเกษตรทั้งหมด พืชเศรษฐกิจรองลงมาได้แก่ มันสำปะหลัง ยางพารา อ้อย ปาล์มน้ำมัน เป็นต้น มีกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรทั้งหมด สาม กลุ่ม กลุ่มยุวเกษตรกร สอง กลุ่ม วิสาหกิจชุมชน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด กลุ่ม เครือข่ายวิสาหกิจชุมชน สาม กลุ่ม สปก.หลัก หนึ่งศูนย์ สปก.เครือข่าย สิบสาม ศูนย์ การส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ทั้งหมด ยี่สิบ แปลง ได้แก่ ข้าว สิบหก แปลง ยางพารา หนึ่ง แปลง อ้อย หนึ่ง แปลง ปลาหมอ หนึ่ง แปลง และกระบือ หนึ่ง แปลง สำนักงานเกษตรอำเภอหัวตะพาน ตั้งอยู่บ้านเลขที่ แปดสิบ หมู่ สี่ ตำบลหนองแก้ว อำเภอหัวตะพาน จังหวัด amnat charoen เนื้อที่ทั้งหมด สามสิบหก ไร่ มีอัตรากำลังทั้งหมด เจ็ด ราย ได้แก่ นางจิตรดาคงอำพล เกษตรอำเภอหัวตะพาน นายธีรวิทย์ทองวอน นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการพิเศษ นายเฉลิมศรีศรีแนน นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ นางทัศนีโสภา นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ นางสาวณัฐนิชา ราชชมพู เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน นางสุพิชชาโสภากัน เจ้าพนักงานธุรการ นายวีรศักดิ์ บุตรจันทร์ คนงาน สำนักงานเกษตรอำเภอหัวตะพาน มีหน้าที่วางแผนการส่งเสริมการผลิตการเกษตรในอำเภอ ส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร องค์กรเกษตรกร และวิสาหกิจเกษตรของชุมชน ส่งเสริมและประสานถ่ายทอดความรู้ด้านการผลิต การจัดการผลิตพืช ประมง และปศุสัตว์ ให้บริการและส่งเสริมอาชีพการเกษตรทุกสาขา ตลอดจนปฏิบัติงานร่วมกับ หรือสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง หรือที่ได้รับมอบหมาย